อุ้ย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 ปลาปลานิน แม่ โอ้ my god บ่กล้าจับ
เรียบร้อยโอ้ <laughs> ปลาเข็ง ระวังกันตกน้ำขึ้นเด้อ ปลาเข็งใหญ่พี่น้องนั่นมาอีกแล้ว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 โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม โอ้แดดจ้าพี่น้องเอ้ย แดดจ้าครับ เป็นอย่างลูก
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ตกปลาจ้า
ก็ได้มานั่งตากแดด
ตกปลา
หืม
ตกปลาเด้อ
พ่อกับแม่คือบ่ได้ว่าให้หยังคือมานั่งตากแดดกัน
เว้ย
ตกปลาหยังลูก
ตกปลาเข็ง
โอ้แดดครับพี่น้องเอ้ย
เตะปลาเข็ง ว่ามันกิน
ตกปลาเข็งไหนตัวละลูก
สามจ้า
ใส่ โอ้อยู่ในน้ำพี่น้อง บ่เห็นดอกเนาะพี่น้อง โอ้แนวขังก็ดีครับพี่น้องนี่แนวขังปลา ของพ่อลุ้นครับพ่อลุ้นแม่ตู้อีสานบ้านงวยครับพี่น้อง ของฝากของตวนมาตั้งแต่2 ปีแล้วครับผมก็เก็บไว้เมื่อท่านนี้บ่ค่อยได้ใส่ครับ ขาดหมดละ นี่ก็มาตกปลาเข็งที่ลูกเอาเงี้ยอย่างลูกเนี่ย
เงียบกุ้งจ้ากุ้งฝอยฝอย
เงี้ยกุ้ง กุ้งฝอย กุ้งฝอยพี่น้อง
เหมือนทั้งอะไร
โอ้แดดมันแห้งเลยพี่น้องเด้อภาพมันจ้าโพดครับอีกจังวันแดดมันจะบดครับ เดี๋ยวพ่อตกน้ำอยู่นี่ครับนี่ ผมก็เลิกงานมาครับพี่น้อง ผมก็ไปเรียนงานมา ไปครับเดี๋ยวผมตกน้ำครับพี่น้องโอ้ มันมัว พี่น้องเราเห็นทุ่นนะพี่น้องเนาะ มันย้อนแสงครับ มองนี่ย้อนแสงตลอดครับมองนี่ เรียบร้อยโอ้ <laughs> ปลาเข็ง ระวังกันตกน้ำขึ้นเด้อ
อันไหนได้อยู่นะ
ปลาเข็งใหญ่พี่น้องนั่นมาอีกแล้ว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 
โอ้โหมาเหมือนกัน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยปลานินปลานิน <laughs> น้องเพียวฝึกน้องพาฝึกปลานิน
นี่ ไข่พร้อมแล้วเนี่ยอันท้องไข่โอ้
ใส่ยกโชว์เด้อลูก ยกโชว์พระโตแล้วลูก
เข่ง
แดดแห้งครับพี่น้องเลย เหนียวขังกับมีหูพร้อมครับ <laughs> หนูเจาะพี่น้องเลย โอ้พี่รุ่นให้มาบ่ได้ใส่ครับพี่น้อง ก็เก็บไว้คือเก่าแล้วครับนี่บ่ได้ใส่โลบาทเนี่ย แค่แต่ขังบะคอเนาะอังซี่เนาะมันจังเหมาะครับ ได้ปะลูกกินลึกครับ
เออได้อยู่ บอกนะ
มาใส่ลูก
ใส่ละ
โอ้ตัวนี้ใหญ่ในเตือบตัวนี้ เอาหัวลงไหมลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาหัวลงตัว
วันชิ
ย้ำเอาปลาใส่ตัวเอาหัวลงลูก
เฮ้วันชิเฮ้
เอาหางลงบ่ได้เพราะว่าแผงมันสวนทางกัน
ลง
นั่นแหละ มีหูเขาพอดีพี่น้องเอ้ยเหมาะครับ เอาสาบมันนาวครับพี่น้องเพราะว่ายืนบ่ได้ครับเดี๋ยวปลามันตื่นน้ำมันใสครับ เนี่ยผมก็ยืนนี่ดอกเดี๋ยวผมจะนั่งอยู่จังหน่อยนี่ปลามันตื่นครับน้ำมันใสครับ ใสจะว่าเห็นพื้นมันละ จุ๊บ ตกกลางน้ำครับพี่น้อง ใส่เร็วเอา เพียวเพียวไปแล้วเพียว ไปแล้วไปแล้วโอ้ย มาทันครับ
มันน่าจะสึก กัดบอล เอา
เอาพันกันตัวนั้น
อันปลาเรียนไปใต้ละมั้ง
มีปอดตูดมันเนี่ย
เอา อันที่โยนไปกับพันอีกแล้ว
โอ้ย
พุ่งมันลุกเอาพุ่ง
เอาปล่อยไว้
เสือ
คนอยู่พูนแต่ยังเฮา หยุด ยกขาออก หยุดหนึ่ง สอง ไม่ต้องไปนะเสือ ไปไหนละ ไปไหนละไปไหนละ ไปอย่างนี้ไปนิดหน่อย ตัวกระจิ๋วเอง ไปคืน บกอ่ะ ตัวยังตกมาโดด
ปลาหมอครับพี่น้องจะรุ่นนี้แหละครับหลาย
เบิ่ง เออ บริหาร 2 ปีจะถึง โอ้ยยังปีเดียว แต่เบิ่ง2 ปีนี้สวยมาก แต่เฮ็ดได้หนวดมือแล้วก็อันนั้นหนวดเขา ว้าย กระตุกแล้ว เอาหัวเจ้าลงไปขึ้นกินเร็วเถอะ
ปลาหมอครับผม เห็นบ่พี่น้อง
ว่า
ตั้งพี่น้องเบิ่งนะ ปลาหมอใหญ่
ไง กันเลย แดดมาอีกละ เออ ไม่ เดี๋ยวก่อน กินนั่งกิน เออบ่ได้อ่ะ โอ้โห ตกเยอะ กุ้ง โอ้ ได้อีกแล้วนะ ครับผม นี่จ้า ปลาเข่ง คุณหมอ นั่นใดๆอยู่เนี่ย โอ้ย ทางผิวบดกิน มันจะเดินทางไปไม่ถึง นี่เหรอ ชอบ ค่ะขอบคุณ เออได้แล้วจ้า ปลาอย่างปลานิด ปลาไหน เอาไปเลย โอ้เจ๊ ปลานี้เลยเป็นอยู่ ใหญ่กว่า บ่กินจ้า ตกบ่กินไอ้เขียว
เอาบ่นี่
เอา
เอาไปมีตั้งนี้
โอ้ยหุดซ้ำ
เพราะอันกระตุกมันตกใจ
โอ้ยเงี้ยเจ็บมันเข้าปากนี่
เดี๋ยวมันก็ตกเลย
อยู่บ่อยู่เลย
ดึงขึ้นอย่างเดียว คือจังมันติดนี่ ผักหนาเกียร์ของเสืออยู่เสือ เออ มันจบมือมันจะปลูก เอา ได้บ้างละ ปลายัง
เนียนบัด
แล้ว
ปลานิลครับพี่น้อง แม่สวยๆครับผม ไป
วอชวอชวอช ไปอย่างปลาเข็ง เมื่อกี้ธรรมชาติเถอะ
ปลาเข็ง
เห็นปลาบ่ได้เลยนี่ก็เลย
มันเอาปากนั่นแหละ
เดินไปนั่งเร็วไป บางทีว่าคือดีๆด้วยนะ ตกปลาเถอะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาแล้วบ่ได้ ปลาคอกินนะ หมากัด อุ้ยอุ้ย
เขาต้นไม้เขาต้นไม้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยปลานิล
ปลาทองปลาทอง
แม่ Oh my gosh บ่กล้าจับ ออกมาจับแม่ว่ากล้า
พ่อว่าจะไหม
ย่าน
เดี๋ยวปลาทองพี่น้อง โอ้ยภาพก็ได้พี่น้องเลยเอาสิมาให้เบิ้งพี่น้องสิคือเก่าแหละครับแดดมันจ้าครับ
โอ้
ปลาตองครับพี่น้อง
ตัวใหญ่กว่าคักเลย ตัวเล็ก
ปลาตองปลาตองโอ้แดดพี่น้องเลย บังแดดในดอก
เขียบผ้าเอาเด้อ
สุดยอดเลยครับอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
แต่ยะ <laughs> พี่จังปลาไหลนะ
ได้จัก ได้จักสองตัวสิ
นั่งลง
ลาบเนาะพี่น้องเนาะ ลาบเลยแหละจังสิ
นั่งลง
นางลง
ตองไงตองไง ตองเก๋บ่พอปอมว่า ไปปวดลูกปวดใส่ไว้ใส่ไว้
ตั้งไปได้เลย
เป็นไงลูก อากาศเริ่มค่ำแล้วพี่น้องว่าจะพาลูกเข้าบ้านแล้วครับ
มันจะมืดแล้ว
มันจะค่ำแล้วพี่น้องแถวนี้มันงัวหลายครับ
พระอาทิตย์สวยมาก
เดี๋ยวมันรุนยังจะมาตกไหมครับพี่น้อง ทั้งแดดโอ้แดดแห้งครับพี่น้องเลย แดดจ้าเลยไปลูกมาเบิ้งสรุปยอดไปลูกไป เห็นหลายป่ะเนี่ย เดี๋ยวมาเทน้ำออกดู
ตัว
เทน้ำออกเบิ้งมันได้หลายป่ะ โอ้แนวขังก็ดีดีครับพี่น้องเลย มันตะขังปลาคอไงคืออย่างนี้ เทน้ำออกนี่น้ำออกนี่ มาเบิ้งว่าได้หลายปานใด
นี่เนาะ
เออเทลงเลยลูก
โอ้ยหนัก
ระวังปลาออกหูเด้อ ค่อยเทกัน โอ้ปลาตองตัวนี้แม่บ่มีหมู่เนาะพอได้ลาบ
เฮ้ย หัวสิออก ได้เยอะหรือไม่อเจ้า
พี่น้อง โอ้ได้หลายแต้มอยู่พุ่นน่ะ
ว้าย ติบอยู่ดอก ติบอยู่ดอกมั้ง
ปลาเข็งปลานิลนำพี่น้อง
มันกระดำเนาะมันก็เลี้ยวไม่ค่อย
โอ้
เฮ้ย
<laughs> โอ้ปลาเข็งตัวนี้แม่ปลานี้บักใหญ่เลย โอ้
หมาหาบอกใจ
บ่เห็นดอก โอเคนะครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้พาลูกมาตกปลาไม่แม่นพาดอกเขามาตกก่อนแล้วผมก็เลย เลิกงานมาก็เลย มาตกน้ำลูก ก็พอได้ปิ้งได้ย่างครับนี่แหละพี่น้อง ก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับแมลงนี่กับข้าวเขา แต่ว่าตอนเฮ็ดกินบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเพราะว่ามันมืดแล้วยามคืนก็พออยากถ่ายแต่ภาพพอดีครับ แพรวๆ ฝากพ่อแม่พี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ช่องครัวนายน้อยอาหารบ้านๆนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เก็บเกิน